สำหรับคันนี้ผ่อนเพียง ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้น พี่ๆท่านไหนสนใจดูคลิปนี้ให้ดีนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะ โปรโมชั่นต่างๆนะคะ รายละเอียด detail ตัวรถนะคะ จะเป็นยังไงภายในภายนอกจะสวยงามแค่ไหนนะคะ บอกเลยคันนี้มาอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะกับตัว Toyota Yaris ativ หนึ่งจุดสอง E ปี สิบเจ็ด คันนี้ ใครชอบคันนี้ติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆ และดอกเบี้ยพิเศษมอบให้ด้วยนะคะ ไปติดตามคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะ พาน้องยาริสมาให้ดูกันนะคะ คันนี้บอกเลยผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะ ทนสนใจเนี่ยรีบทักรีบโทรเลยนะคะ วันนี้พามาชมกับตัว Toyota Yaris ativ หนึ่งจุดสอง E นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ คันนี้มาอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ช่วยทุกคันดันทุกเคสไว้ใจลูกหมูเพชรยนต์ได้เลยนะคะสำหรับกลุ่มอาชีพที่จะได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แจ้งตรงนี้เลยนะคะ พนักงานประจำนะ อายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไปนะคะ หรือข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า ไม่ต้องมีเครดิตเลยนะคะ แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆนะคะอ่าอย่างพวกค้าขายนะคะ มีหน้าร้านนะคะ หรือว่าจะเป็นเพจต่างๆนะคะ มีสต็อก มีหน้าร้าน มีเพจนะคะ หรือจะเป็นเกษตรกรนะคะ มีเล่มเขียวนะคะ รับเหมา มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ ถ้าเคยผ่อนบัตรเอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรกดเงินสดนะคะ หรือผ่อนรถมอเตอร์ไซค์ผ่อนบ้านนะคะ มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ รับดอกเบี้ยไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า เช่นเดียวกัน ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ คันนี้นะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันสองร้อย บาท ใครอยากได้นะคะ มาจัดเลยนะคะ คันนี้กำลังว่างๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามานะคะ พี่ๆค่ะ สวยงามมากๆนะคะ เป็นสีบอลเทาแบบนี้นะคะ เทาหม่นๆโคตรสวยนะคะ ได้ทะเบียนตามนี้ไปเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นทรงนี้เลย สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ ไฟนะคะ เป็นแบบฮาโลเจนแบบนี้ สวยงามมีไฟเลี้ยวในตัวนะคะ พี่ๆค่ะ สวยงามมากๆนะ สันเหลี่ยมตัวรถต่างๆ สวยงามมากๆค่ะ พี่ๆค่ะ โลโก้โลโก้ต่างๆ ยังอยู่ครบแบบนี้นะคะ ตัวยาง ยางก็สวยเช่นเดียวกันนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เป็นล้อแม็กแบบนี้สี่รูสวยๆเลยนะคะ ยางนะคะ ดอกยางยังลึกแบบนี้อยู่เลยนะอ่ะ เบ้าโช้คต่างๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ สวยงามมากๆนะคะ โป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้สวยงามมากๆนะคะ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วนะ สวยงามมากๆคันนี้พี่ๆค่ะ ใครสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูเลย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะพี่ๆค่ะ กระจกนะคะ เป็นกระจกเดิมแท้นะคะ จากโรงงานนะ ไม่มีเปลี่ยนเลยนะอ่ะมาดูภายในกันนะคะ เป็นเบาะผ้านะ แจ้งก่อนเลยนะคันนี้เป็นปี สิบเจ็ด สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันสองร้อย นะคะ ใครอยากได้ทักหาลูกหมูโทรหาลูกหมูได้เลย ทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะพวงมาลัยนะคะ เป็นมัลติแบบนี้นะคะ สามก้านนะคะ เป็นหุ้มหนัง นะคะ นุ่มๆเลยนะคะ คันนี้ได้จอแท้จอเดิมจากโรงงานนะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้ด้วย นะคะ เกียร์นะคะเป็นออโต้แบบนี้นะคะ ขั้นบันไดเจ็ด speed แบบนี้เลยสวยๆ คอนโซลต่างๆค่ะพี่ๆค่ะใช้งานง่ายๆนะคะ ทุกอย่างสวยงามมากๆนะคะ เบาะเดี๋ยวเอาไปสปาให้นะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะคะ เดินด้ายสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเอาไปสปาเบาะให้สวยงามมากๆคันนี้นะ ใครอยากได้รีบทักหาลูกหมูเลย คันนี้มาอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะ ไมล์ไม่ถึงแสนนะคะพี่ๆค่ะ หัวนงหัวน็อตเสาบีสวยงามค่ะพี่ๆไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยงัดรอยแงะเลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ ยังอยู่ครบแบบนี้ นะคะ สวยงามมากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็สวยงามไม่แพ้กันนะคะพี่ๆค่ะ ด้านหลังกว้างขวางเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ สวยงามค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวลูกหมูเอาไปสปาเบาะให้นะ พี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้หรือเป็น เอฟ ซี Yaris นะคะ ต้องรีบมาจัดเลยคันนี้สีเทาดำเป็นสีที่ค่อนข้างหายากนะจริงๆอ่ะ พวกยาริสเนี่ยนานๆจะมีเข้ามาสักทีหนึ่งนะคะ ตัวล้อนะคะไม่มีรอยขูดรอยข่วนเลยนะไม่มีรอยเบียดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟเป็นไฟแท้นะคะ ไฟเดิมจากโรงงานนะคะ สวยงามมากๆคันนี้นะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสไว้ใจลูกหมูเพชรยนต์ได้เลยนะคะ พี่ๆขาอ่ะ เดี๋ยวเราพามาดูนะคะ กระจกนะคะ กระจกทุกบานนะคะ เป็นเดิมแท้จากโรงงานนะคะ พี่ๆขาอ่า สวยงามเนาะคันนี้ เป็นสีเอ่อเป็นสีเทาดำนะคะ เรียกว่าเป็นสีเทาดำแล้วกันเพราะว่ามันสวยแบบนี้เลยนะคะ สภาพโครงสร้างภายในภายนอกนะคะ พี่ๆขาเกรด เอ แน่นอนรับประกันนะ ตอนนี้นะลูกหมูอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเลี้ยวซ้ายมานะคะ จะเจอเลยนะคะ มีรถให้เลือกเยอะมากนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันเลยนะคะ บริษัทของเราเปิดมานานมากกว่า ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ พี่ๆขาเชื่อถือได้นะ ซื้อรถทั้งทีนะคะ ยิ่งเป็นรถมือสองเนี่ยซื้อรถเกรด เอ นะคะ ที่เอ่อเป็นบริษัทที่มีการันตีโครงสร้างดีกว่านะคะ พี่ๆขาจะได้ความ สบายใจกับพี่ๆด้วยนะคะ ซื้อรถทั้งทีนะคะ ต้องได้รถคุณภาพดีและซื้อความสบายใจให้กับตัวเองนะคะ มาซื้อกับลูกหมูเพชรยนต์เท่านั้นนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ตต่างๆค่ะ พี่ๆคะสวยงามมากๆ คันนี้นะคะ ล่าสุดเพิ่งจัดเคสผ่านไปนะคะ เป็นอาชีพค้าขายนะคะ เป็นขายลูกชิ้นปิ้งนะคะ ก็จัดผ่านไปได้ง่ายๆเลยนะคะ ลูกค้าเอาเป็นตัว Vios ไปนะคะ Vios ตัว High ด้วยนะ สวยงามมากๆนะคะ บอกแล้วนะคะ ลูกหมูช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ อยากได้รถนะคะ มาซื้อกับลูกหมู รับประกันได้รถแน่นอนไม่มี reject พี่ๆคะอยากได้แบบไหนปรึกษากันได้เลยนะคะ อ่ะเราแกะให้ดูทุกบานนะคะพี่ๆค่ะโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนนะคะคันนี้นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์แน่นอนนะคะ ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายแน่นอน สวยๆ งามๆแบบนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันสองร้อย บาท เครดิตดีฟรีดาวน์พี่ๆช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน สวยงามมากๆนะคะ กับคันนี้ใครอยากได้รีบทักหาลูกหมูเลยนะ คันนี้นะคะมาไวไปไวแน่นอนกับตัว Toyota Yaris ativ หนึ่งจุดสอง E ปี สิบเจ็ด นะคะพี่ๆค่ะคันนี้ไม่นะคะไม่ถึงแสนด้วยนะคะ ใครชอบคันนี้รีบจับรีบจองกันเลยนะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ซีซีนั่นเอง สวยงามสีเทาดำนะคะ ร่องรอยต่างๆไม่มีเลยนะคะ คันนี้นะ ไม่มีที่ติไม่มีรอยขีดไม่มีรอยข่วนเลยนะคะ ตัวหน้ารถสวยงามนะคะ สันเหลี่ยมคมๆเงาๆแบบนี้ ใครอยากได้รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ พี่ๆขาอยากได้แบบไหนอาชีพแบบไหนเงินเดือนเท่าไหร่มาปรึกษาเคสกันนะคะ บอกเลยช่วยทุกคันนั้นทุกเคสของแถมเอออยากได้อะไรบอกนะคะ จัดได้จัดให้แน่นอนนะคะ ซื้อกับลูกหมูนะคะ แถมนะคะเป็นประกันฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีเลยนะ ซื้อกับใครนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะแถมไหมแต่มาซื้อกับลูกหมูลูกหมูแถมให้แน่นอนนะคะ ประกันฉุกเฉินฟรีเลยหนึ่งปีนะคะพี่ๆค่ะรถน้ำมันหมดรถเสียแบตหมดต่างๆนะคะ อยู่ที่ไหนก็ได้ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดนี้นะคะ เรามีบริการรถยกนะคะ พี่ๆหนึ่งปีเต็มๆนะ ไม่ต้องกลัวเลย นะคะ คันนี้สวยงามแบบนี้ใครสนใจรีบทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ กับตัว Toyota Yaris นะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง นะคะ E ปี สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ปีลึกนะคะ แต่สภาพรถโคตรดีนะคะ พี่ๆขาบอกได้เลยไม่มีที่ติการันตีโครงสร้างแท้โครงสร้างเดิมจากโรงงานแน่นอน คันนี้นะคะเข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลนะ พี่ๆขาไว้ใจได้มีเอกสารยืนยันชัดเจนนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์กับพี่ๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ชอบคันนี้รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวลูกหมูติดต่อกลับไปนั่นเองนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับลูกหมูเพชรยนต์รถมือสองเกรด เอ นั่นเองนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ